เมื่อตอนที่แล้วเราได้รู้กันแล้วนะครับว่าพัฒนาการของลูกตั้งแต่แรกเกิดจนถึง 6 เดือนควรเป็นอย่างไร แล้วเราควรจะส่งเสริมพัฒนาการตามวัยของเขาได้อย่างไร ตอนนี้จะเป็นเรื่องราวของพัฒนาการในช่วง 6 เดือนถึง 1 ขวบนะครับ มาติดตามกันต่อได้เลยครับ
เอาละค่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องพัฒนาการกันต่อนะคะ
ครับ
มามีเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งค่ะหมอรุตเป็นเรื่องของการฝึกระเบียบวินัยค่ะ ซึ่งเป็นสิ่ง
เป็นทหารเหรอครับพี่มา
ไม่ใช่ค่ะ แต่ว่าการฝึกระเบียบวินัยจริงๆ ไม่ใช่มาฝึกกันตอนโตนะคะ ต้องฝึกกันตอนวัยแบบเบาะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่เองก็จะต้องจัดตารางเวลากิจกรรมต่างๆนะคะ เพื่อที่จะให้ลูกเนี่ยเขาได้ซึมซับเรียนรู้รู้ว่าเวลาไหนช่วงไหนจะต้องทำอะไรบ้างค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นการฝึกที่ดีสำหรับแม่และลูกด้วยค่ะ
ค่ะจริงๆแนะนำให้เริ่มตั้งแต่แรกเลยโอเค 2-3 เดือนแรกเนี่ยเด็กอาจจะตื่นบ่อย
ค่ะ
ทานบ่อยเวลากำลังแปรปรวนอยู่ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นควรจะเริ่มแล้วว่าโอเคเวลานี้ทานนมเวลานี้ทานนมทานนมแล้วก็
ค่ะ อา อืม อืม
พอเริ่ม 4-6 เดือนเริ่มอาหารเสริมมื้อแรกก็เป็นเวลาเดิมๆเริ่มให้เวลาเดิมๆแล้วก็ก่อนจะเข้านอนที่เป็นการนอนกลางคืนนอนยาว
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มีกิจกรรมเดิมๆที่ไม่เร่งเร้าไม่กระตุ้นเช่นอ่านนิทานร้องเพลงกล่อม
อืม อืม
นะคะพอถึงวัยที่จะแปรงฟัน ก่อนนอนก็จัดให้กิจกรรมพวกนี้มันเป็นเหมือนกิจวัตรเหมือนตารางสอนค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่อยๆปรับไปเรื่อยๆแล้วก็ให้เขาชินกับการทำอะไรที่
อืม
ค่อนข้างเป็นรูปแบบเป็นเวลาอย่างนี้
เป็นเวลา
สวัสดีค่ะ ชื่อคุณแม่เปิ้ลค่ะ
สวัสดีครับพ่อทีเอครับ
ค่ะ น้องแองเจิลค่ะและน้อง
น้องแองจี้ค่ะ
ค่ะ น้องตอนนี้ 5 เดือนค่ะ ค่ะ ตอนนี้เขาก็เริ่มคว่ำได้ค่ะ พลิกหงายบ้างเป็นบางครั้งนะคะ ค่ะ เรามีการจัดตารางการเลี้ยงน้องค่ะ เพื่อที่จะทำให้น้องเนี่ย เราเองด้วยทั้งพี่เลี้ยงด้วย ก็จะได้เลี้ยงน้องได้ง่ายขึ้น ก็จะทำให้เขาปรับตัวได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ ถึงเวลาดื่มนมแล้วเขาก็จะดื่มนมค่ะ ถึงเวลานอนก็ต้องนอนค่ะ ถึงเวลาเล่นก็คือเล่น เหมือนกับเป็นการสร้างวินัยให้เขาตั้งแต่เด็กค่ะ การปรับเปลี่ยนเวลาของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับลูกค่ะ เพราะว่าเขามีการเปลี่ยนจากช่วง 3 เดือนมาเป็นช่วง 6 เดือนฉะนั้นเอากิจกรรมของเขาที่เขาทำส่วนใหญ่เนี่ยค่ะมาปรับเปลี่ยนกับตารางเวลาเราด้วยค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ตื่นเช้าจนถึงเข้านอน เช้าเนี่ยน้องจะตื่นประมาณ 6 โมงค่ะ 6 โมงหรือ 6 โมงครึ่งเราก็จะลงมาจากข้างบนเตรียมตัว เช็ดเนื้อเช็ดตัวอะไรให้เรียบร้อยเปลี่ยนเพิร์สอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 7 โมงถึง 7 โมงครึ่งน้องจะทานข้าวค่ะ หลังจากทานข้าวแล้วเนี่ยประมาณ 8 โมงครึ่งค่ะน้องจะนอน หลับประมาณสักครึ่งชั่วโมงประมาณ 9 โมง 15 หรือ 9 โมงครึ่งเราจะอาบน้ำให้น้องตอนเช้าค่ะ หลังจากอาบน้ำเขาก็จะกินนมตอนเที่ยงค่ะ หลังจากทานนมเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะหลับชั่วโมงหนึ่งเราก็ตื่นมาเล่นของเล่นกัน แล้วช่วงประมาณบ่ายสามเขาก็จะดื่มนมแล้วก็เตรียมตัวอาบน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วก็นอนค่ะ
คือการที่จัดกิจวัตรให้สม่ำเสมออะค่ะก็จะทำให้ข้อหนึ่งคนเลี้ยงสะดวกเพราะว่าเรารู้ว่าโอเคเราจะทำอะไรตอนไหนยังไงแล้วก็เป็นการฝึกวินัยให้เด็กตั้งแต่เล็กด้วยนะคะแล้วก็ จะทำให้เขา ไม่หงุดหงิดง่ายด้วยนะคะเพราะว่าเขารู้ว่าอันนี้มันจะต้องทำต่อ เป็นแบบนี้ทุกวันเป็นแบบนี้เขาก็จะเริ่มคุ้นชิน
มาต่อกันที่พัฒนาการในช่วง 6-9 เดือนนะครับช่วงนี้ก็จะมีพัฒนาการที่สำคัญก็คือว่าเด็กน้อยเนี่ยนะครับก็เริ่มที่จะเห็นการเริ่มยึดของแล้วก็เหนี่ยวอะไรบางอย่างขึ้นมาลุกยืน
ใช่ค่ะ เขาเรียกตั้งไข่
เอ้าพี่มาตั้งไข่ไม่ใช่แบบ คุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่มาหยิบลุกยืนไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เขาก็เป็นแบบว่าศัพท์ทางการเลี้ยงลูกว่าการตั้งไข่ของเด็กก็คือเริ่มที่จากคลานก็เริ่มเกาะยืนอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะเริ่มปล่อยมือ
เริ่มตั้งไข่ นะครับ อ๋อ
แต่ว่า การตั้งไข่แรกๆของเด็กก็เหมือนไข่อะเนาะแบบพอตั้งไปบางทีก็มีลงซ้ายลงขวาบ้างอย่างนั้นเป็นต้น
ครับ ซึ่งนอกจากที่จะเริ่มที่จะลุกขึ้นยืนได้บ้างแล้วนะครับเด็กบางคนก็สามารถที่จะเริ่มเดินได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแม่ฝนนะคะแม่ของน้องระดาค่ะตอนนี้อายุ7 เดือนค่ะ
ค่ะ ชื่อคุณแม่น้อยนะคะ เป็นแม่ของน้องนาลีตอนนี้น้องอายุ8 เดือนครึ่งแล้วค่ะ
ชื่อเหมียวค่ะ อันนี้น้องซีอายุจะ10 เดือนแล้วค่ะ
คลานได้แล้วค่ะ
คลานได้คล่องแล้วค่ะ
คลานปกติแล้วก็นั่งแล้วก็เริ่มไต่เริ่มปีนอย่างเงี้ยค่ะ
เริ่มเกาะยืน เริ่มก้าวเองแล้ว
ค่อนข้างจะลุกขึ้นมาปล่อยมือได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เหมือนว่าถ้าเกิดเขาเกาะแล้วมีที่ให้เกาะไปเรื่อยๆเขาก็จะพยายามขยับเท้าก้าวไปเรื่อยๆแต่ถ้าเกิดเป็นโต๊ะเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเกาะแล้วก็ทิ้งตัวลงนั่งบ้าง แต่หลักๆก็คือเขาจะคลานได้คล่องค่ะ ลูกหมี นาลิ เร็วเร็วเร็วเอาลูกหมีมาแล้ว กัดเลยลูกหูโอ้ยรักลูกหมีหน่อยเหมือนอึเลย โอ้รักลุงหมีใช่ไหมลูกลุงหมีรักกันลูกถ้าหลักๆก็จะดูว่า อายุเนี้ยทำอะไรแล้วได้บ้าง ถ้ายังทำไม่ได้ก็จะเราค่อยๆลองฝึกอะค่ะ อย่างเช่นสอนให้เขาหัดลงจากเตียงเอง ให้เอาหันหลังลง เอาขาลง ไม่เอาหน้าทิ่มหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จะใช้ของเล่นที่มีเสียงหรือไม่งั้นก็มีสีอย่างเงี้ยค่ะค่อยๆให้เขาดู แล้วก็ให้เขาเล่นด้วยพยายามให้เขาจับแล้วก็ถ้าเกิดเขาอยากจะปีนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะช่วยดูเขาประคองเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิ่งที่ต้องระวังในช่วงนี้ก็คือของเล็กๆทั้งหลายที่ลูกจะจับเนี่ยค่ะเวลาเอาเข้าปากแล้วบางครั้งมันทำให้อุดทางเดินหายใจเพราะฉะนั้นคุณพ่อแม่ก็ต้องคอยระแวดระวังในเรื่องของของทั้งหลายรวมกระทั่งของเล่นที่มันมีชิ้นส่วนเล็กๆที่มันจะติดคอได้พัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็จะเริ่มตั้งแต่นั่งจนกระทั่งถึงนั่งได้เองสัก 8-9 เดือน พอนั่งได้เองเห็นของเล่นที่อยู่บนเก้าอี้เตี้ยๆโต๊ะเตี้ยๆก็เริ่มอยากที่จะหยิบเขาก็จะเริ่มเหนี่ยวตัวขึ้นไปยืนเพื่อที่จะไปหยิบของเล่นดังนั้นเนี่ยเวลาที่จะกระตุ้นให้ลูกเหนี่ยวยืนเนี่ยค่ะก็แนะนำว่าเอาของเล่นที่น่าสนใจนะคะเอาวางไว้บนโต๊ะเตี้ยๆที่เขาพอจะเหนี่ยวได้แล้วก็กระตุ้นให้เขาพยายามเหนี่ยวตัวขึ้นมาเอา ค่ะ ทางด้านภาษาเด็กก็จะเริ่มมีการออกเสียงเยอะขึ้นนะคะมีออกเสียงที่เป็นพยัญชนะด้วยสระด้วยนะคะอย่างเช่นป๊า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 อะไรอย่างนี้ได้นะคะพอสัก8เดือนเขาก็จะเริ่มมีออกเสียงเป็นมัมมัมจ้าจ้าที่มันไม่ค่อยมีความหมายหมายความว่าเวลาเจออะไรเขาก็จะพูดเหมือนกันหมด การเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะพูดเนี่ย เราก็สามารถทำได้ด้วยการเล่นเสียง ที่คุณพ่อแม่ชอบเล่นเช่น เปาะปากเดาะลิ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะให้พอสัก 8-9 เดือนอาจจะเริ่มสอนคำง่ายๆเรียกแม่ อันนี้พ่ออะไรอย่างนี้เป็นต้นค่ะแล้วก็อาจจะมีการแบบฝึกหัดเพิ่มนิดหน่อยนะคะพูดคุยตามปกติคือตอนนี้แม่กำลังทำอะไรให้หนูนะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันข้างนอกนะเนี่ยวันนี้อากาศเย็นมากเลยวันนี้อากาศร้อนเห็นไหมเหงื่อไหลอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ลุงดมรักน้องรักลุงดมหน่อยรักน้องลุงดมรักลุงดมนี่ลุงดม
ครับนอกจากพัฒนาการของเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับไม่ว่าจะเป็นการพยายามลุกขึ้นยืนหรือแม้แต่เด็กบางคนก็เริ่มที่จะเดินได้แล้วนะครับยังมีอีกพัฒนาการทางด้านร่างกายที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สร้างความตื่นเต้นแล้วก็การเฝ้ารอคอยให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นั่นก็คือ
ค่ะ อา ค่ะ เรื่องของฟันซี่แรกนั่นเองค่ะ ตอนนี้น้องกี่เดือนแล้วคะ
8 เดือนแล้วค่ะ
8 เดือนแล้วฟันซี่แรกขึ้นหรือยังเอ่ย
ค่ะ ยังค่ะ
8 เดือนแล้วฟันซี่แรกยังไม่ขึ้นนี่คุณแม่มีความกังวลใจไหมคะ
ตอนแรกก็กังวลนะคะ เพราะว่าบางคนเขาขึ้นตั้งแต่4 เดือน แต่ลูกเราเนี่ยเลยมาถึง8แล้ว
ค่ะ
ก็ยังไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทำไมคุณพ่อคุณแม่ตัดสินใจที่จะแบบพาน้องมาหาคุณหมอ
เราอยากได้คำแนะนำจากคุณหมอว่า คือตอนนี้ยังไม่ขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าเราจะต้องทำความสะอาดช่องปากไงเพื่อให้ฟันขึ้นแบบสมบูรณ์หรือว่าไม่ผุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วอย่างทุกวันนี้การทำความสะอาดแบบช่องปากของน้องที่คุณแม่ทำอยู่เนี่ยค่ะทำยังไงคะ
เราก็ใช้ผ้าสะอาดอาจจะเป็นผ้าอ้อมแล้วก็ชุบกับน้ำต้มสุกหรือว่าเป็นน้ำสะอาดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็กวาด
นิดนึงอันนี้ แบบนี้นิดนึง โอเค
แค่นี้แหละเสร็จแล้วลูก ชื่นใจใช่ปะ ชื่นใจเลยคะ
เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับคุณหมอแล้วก็พาน้องไปดู ว่าช่องปากเป็นยังไงบ้าง
ได้ค่ะ รุจิรนนท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ให้น้องนอนบนตักคุณหมอเลยนะคะ ค่ะแล้วมือจับมือน้องไว้นะ เออใช่แล้ว โอ้โหเก่งมากเลย เดี๋ยวตรวจหน่อยนะคะคนเก่งนะ
นาริอา
นะคะ อ้อเก่งเลยเก่งเลยโอ้เยี่ยมเลยอา โอ้นาริเยี่ยมเลยค่ะ โอ้โฮเก่งมากๆเลย โอเค โอเคค่ะ ในปากสภาพเหงือกปกติดีนะคะทุกอย่างปกติดีเลย ค่ะแล้วไม่ทราบว่าตอนนี้คุณแม่ได้เริ่มทำความสะอาดในปากน้องหรือยังคะ
ค่ะก็เริ่มหลังจากที่เขาให้อาหารเสริมเขาอะค่ะหมอ เพราะว่าเหมือนว่ามีอาหารสดแล้วกับผลไม้อะไรเงี้ยก็กลัวว่าจะทำความสะอาดได้ไม่ถึงก็ใช้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ผ้าอ้อมชุบน้ำต้มสุกหรือว่าน้ำเปล่าเงี้ยค่ะแล้วก็กวาด
อืมแล้วเช็ดทำความสะอาดตอนไหนบ้างเฉพาะตอนหลังจากที่
เฉพาะตอนทานใช่หลังจาก
เฉพาะหลังจากที่ทานใช่ไหมถ้าอย่างงั้นเนี่ยจะแนะนำให้เช็ดอย่างน้อยวันละ2ครั้งเช้ากับเย็น
ใช่ค่ะ
นะคะ1คือเพื่อสร้างความคุ้นชินกับการทำความสะอาด
แล้วแปรงสีฟันจำเป็นไหมคะหมอเพราะว่าแปรงที่เป็นยางๆแล้วใช้กับ
เป็นปลอกนิ้วเป็นยางใช่ไหมคะ
อะไรพวกเนี้ยค่ะเราจำเป็นไหมหรือว่าจริงๆที่เราใช้ก็พออยู่แล้ว
จริงๆในส่วนของอุปกรณ์พวกนั้นน่ะค่ะจะเป็นเหมือนเครื่องมือที่ช่วยในการนวดเหงือกมากกว่าด้วยน้องอายุ8เดือนแล้วช่วงนี้ฟันใกล้ขึ้นแล้ว นะคะก็อาจจะมีอาการคันๆเหงือกบ้างเพราะฉะนั้นในส่วนของอุปกรณ์ยางช่วยกัดเนี่ยอาจจะช่วยบรรเทาอาการคันเหงือกได้บ้างอะค่ะ
แล้วเราจะสังเกตไงคะว่าลูกเราแบบเริ่มขึ้นแล้วเพราะว่าอย่างเช่นบางทีแบบว่าตื่นกลางคืนร้องไห้หรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอาการแรกเลยนะคะเหมือนมีนูนๆขึ้นมาตรงฟันล่างตรงสันเหงือกล่างตรงกลาง ซึ่งจะเป็น
สันเหงือกอยู่ตรงไหนคะ
สันเหงือก
ลิอาอา
ชลีอาค่ะตรงนี้
อ๋อเป็นตุ่มเหรอคะ
ตรงนี้ ค่ะมันจะหนุนนูนๆขึ้นเหมือนแบบ เหมือนมีอะไรข้างใต้ซึ่งกำลังจะขึ้นออกมาแล้ว
อ๋อ
นะคะ ตรงนั้นคือแสดงว่าฟันใกล้ขึ้นแล้วหรือว่าน้องอาจจะชอบกัดผ้าหรือชอบเอาอะไรมากัดบ่อยๆช่วงนั้นหรืออาจจะมีร้องไห้โยเยบ้าง นะคะอาจจะมีไข้นิดหน่อยได้บ้างทีนี้หมอพูดเผื่อไว้นิดนึงว่าถ้าน้องนาลีเริ่มมีฟันขึ้นแล้วให้เริ่มใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ได้เลย
อืม อืม
วิธีแปรงเนี่ยก็คือให้น้องนอนตักเราหันหน้าไปทางเดียวกับน้องนะคะให้น้องนอนตักเราใช่แล้วก็วิธีการแปรงก็คือให้ทำยังไงก็ได้ให้เห็นฟันให้ชัดที่สุดแปลว่าถ้าเป็นฟันล่าง
แล้วก็แปรงแนวนอน
คุณจะต้องเอานิ้วเนี่ยกดริมฝีปากล่างลง ใช่ เราก็จะเห็นฟันเนาะ แล้วเราก็แปรงในแนวนอน สั้นๆประมาณ10ครั้ง แล้วถ้าฟันหน้าบนขึ้นก็เหมือนกันเปิดริมฝีปากบนขึ้นแล้วก็แปรงในแนวนอน
อืม อืม
ประมาณ10ครั้งนะคะแปรงเสร็จแล้วใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำแล้วก็เช็ดฟองออก
อืม
ใช่แต่ว่าอย่าลืมเช็ดเหงือกส่วนอื่นด้วย
ค่ะ
นะคะเช็ดเหงือกลิ้นเพดานปากกระพุ้งแก้มเช็ดให้ทั่วเลย การที่เราจะเริ่มแปรงฟันให้เขาเนี่ย
อืม
เมื่อฟันขึ้นมา
ค่ะ
นะคะอันดับแรกเลยพาเขาไปซื้อแปรงสีฟัน
อา
เอาเขาไปด้วย
ให้เขาไปเลือกเองอยากได้ลายแบบไหนสีแบบไหนเลือกเลย
แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะอย่าคิดว่าเด็กเล็กๆจะไม่รู้เรื่องหรอกเราเลือกให้ก็ได้ไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเขาสนใจอันไหนให้เขามีส่วนร่วม
อืม ค่ะแล้วเราต้องดูลักษณะของแปรงไหมคะว่าตัวของขนของแปรงสีฟันมันต้องนิ่มมันต้องยังไงแบบไหนด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ค่ะต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนาดของช่องปากของเด็กนะคะแล้วก็
อืมค่ะ
ขนแปรงจะต้องหน้าตัดตรงขนนิ่ม
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะแล้วก็ช่วงแรกๆถ้ากังวลในเรื่องของไม่ให้ความร่วมมือไม่ยอมแปรงฟัน
ค่ะ
เอาอันนั้นน่ะให้เขาเล่นเลย
อ๋อค่ะ
โดยธรรมชาติของเด็กจะชอบเอาของเข้าปาก
ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เขาถือเลยแล้วเดี๋ยวเขาจะกัดเล่นเอง
อ๋อค่ะ ค่ะ
ค่ะพอเขารู้ว่าสิ่งนี้ไม่เป็นอันตราย
ให้เขาคุ้นเคย ค่ะ
ก็เป็นบทบาทของคุณพ่อคุณแม่ละที่จะต้องมาเล่นกับเขาด้วย
อืมค่ะ
ค่ะแล้วก็หลังนั้นก็เริ่มใช้ยาสีฟันผสมฟลูออไรด์ได้แต่ว่าการใช้ต้องใช้สำหรับเด็กเล็กใช้แค่พอ
ค่ะ
แตะเปียกให้เปียกแปรงนิดเดียวพอนะคะทีนี้เด็กยังควบคุมการกลืนไม่ได้
อืม ค่ะ
นะคะ
แล้วถ้ากลืนไปเนี่ยเป็นอันตรายไหมคะ
การที่ได้รับฟลูออไรด์มากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้ฟันแท้ตกกระได้
อ๋อค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องควบคุมปริมาณในการกลืน
ค่ะ
นะคะโดยการที่พอแปรงแล้วให้รีบใช้ผ้าเช็ดฟองออกเลย
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมาก
ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วในเรื่องของการทำความสะอาดแล้วเด็กจะต่อต้านเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่กังวลค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
ตัวเด็กเองยังเล็กอยู่การที่ร้องไห้เสียงดังอาจจะสร้างความกังวลนะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ทางแก้ปัญหาเลยก็คือ
อืม
1คือต้องทำให้เขาคุ้นกับวิธีการนี้
อืม ค่ะ
นะคะทางที่ดีที่สุดเลยคือเริ่มตั้งแต่ตอนที่น้องยังเล็กๆอยู่คือแรกเกิดจริงๆก็เริ่มทำความสะอาดได้แล้วเพื่อสร้างความเคยชินให้เขานะคะ
อืม อืม อ๋อ ค่ะอืม
อย่างที่สองคือสร้างบรรยากาศให้สนุกสนาน
ค่ะ
อาจจะเล่านิทานร้องเพลงหรือเล่นกับเขาไปในระหว่างที่เราทำความสะอาดในปากเลยก็ได้
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทำให้เป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำ
อืม ค่ะ
นะคะถ้าเราทำทั้งหมดนี้ได้เด็กจะสามารถที่จะปรับตัวได้ทุกคนเลย
ค่ะก็เป็นการปูพื้นฐานที่ดีไปสู่ฟันซี่แรกที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรง
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
ค่ะ มาถึงช่วงนี้เด็กๆเขาก็จะมีพัฒนาการทางสังคมเข้ามาด้วยนะคะก็จะมีการรับรู้ถึงสิ่งแวดล้อมรอบตัวได้มากขึ้นค่ะหมอรุตหรือเราจะเรียกกันง่ายๆนะคะว่าช่วงนี้แหละค่ะเป็นช่วงที่เด็กๆจะติดแม่มากๆถ้าแม่ไม่อยู่นี่ถึงขั้นว่าร้องไห้จ้าเลยทีเดียวค่ะ
อืม โอ้โหแล้วลูกพี่มาเป็นไงบ้างโปเลเนี่ยมีอาการอย่างนี้ไหม
ถ้าเป็นช่วงเวลานั้นก็เป็น
อืม
แต่จะเรียกว่าถ้าเป็นคนโบราณเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่จำหน้าได้แยกแยะเป็นเห็นหน้าคนนี้คุ้นเคยเห็นหน้าคนนี้ไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้นถ้าเขาต้องไปอยู่กับหน้าคนที่ไม่คุ้นเคยเขาก็จะมีอาการหวาดกลัวแล้วก็ร้องไห้ออกมา
อืม ครับ อืม อืม อืมครับ
นั่นเอง
พอ 6-9 เดือน เด็กบางคนก็จะเริ่มมีเรื่องของเราเรียกว่าความกังวลจากการพลัดพรากหรือว่าชาวบ้านก็จะบอกว่าติดแม่ แม่ไปไหนไม่ได้เลยแม่จะเข้าห้องน้ำต้องร้องตามเข้าไปด้วยอะไรอย่างนี้เป็นต้นอันนี้เป็นลักษณะที่ดีอันหนึ่งที่บอกว่าลูกรับรู้นะว่ามีคนที่คอยดูแลเขาคอยรักเขานะคะอีกอันนึงก็คือในเรื่องของความกลัวคนแปลกหน้า ก็เหมือนกันว่าคนนี้เป็นคนที่เขาไม่รู้จักนะเขาไม่เคยเห็นนะดังนั้นเวลาเห็นคนแปลกหน้าเด็กในกลุ่มวัยนี้ก็จะเริ่มร้องไห้ ค่ะดังนั้นก็ขอให้เข้าใจเขานะคะว่าเขาจะเป็นแบบนี้ได้ทีนี้ในเรื่องของ การค่อยๆปรับเขาให้เรียนรู้เนี่ยเรื่องของแม่หายไป บางทีอาจจะไม่ใช่ว่าจะต้องเอาลูกติดตัวไปตลอดเวลานะคะอาจจะต้องมีการค่อยๆบอกให้ลูกรับรู้ว่าแม่อยู่นะแม่ไม่ได้ไปไหนหรอกแต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้แม่ไม่ได้อยู่ต่อหน้าลูกโดยการอย่างเช่นว่า ใช้เสียงสื่อสารเดี๋ยวแม่มาแม่ไปชงนมก่อนนะรออยู่ตรงนี้เดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำเดี๋ยวแม่กลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่ก็จะเป็นการทำให้เด็กค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อ แม่ที่เคยอยู่แม่ที่หายไปเดี๋ยวแม่จะกลับมาสิ่งที่ไม่แนะนำเลยก็คือแวบแม่ส่วนหนึ่งก็จะคิดว่าอุ้ยถ้าลูกร้องแบบเนี้ยอย่าให้ลูกรู้เลยเวลาแม่ออกจากบ้านใช่ไหมคะหนีไปดีกว่าหลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นสิ่งที่หมอไม่แนะนำเพราะว่าเด็กก็จะเกิดความกังวลมากขึ้นทีนี้เด็กก็พอแม่หายไปเด็กจะกลัวตลอดเวลาว่าเดี๋ยวแม่จะ ไม่กลับมาหรือว่าพอแม่อยู่นี่เด็กต้องมาเกาะแจเพราะว่าเดี๋ยวถ้าปล่อยไปรับสายตาไปเมื่อไหร่แม่หายแต่ทีนี้เขาต้องร้องอยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าพอแม่บอกว่าเดี๋ยวแม่ไปทำงานนะลูกลูกต้องร้องตามอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่าเรามีความผูกพันกับลูกดีๆตั้งแต่เล็กๆนะคะลูกก็จะเรียนรู้ว่าแม่เขาไม่ทิ้งเขาไปหรอกนะเดี๋ยวแม่ไปเดี๋ยวแม่ก็มาเขาอาจจะร้องอยู่พักนึงนะคะพออยู่กับคนเลี้ยงดูเขาก็จะดีขึ้นพอแม่กลับมาเขาก็จะดีใจตัวแม่เองก็ต้องทำให้มันเหมือนเป็นเรื่องปกตินะคะไม่ใช่ว่าโถลูกอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องฟูมฟายตามลูกไปค่ะลูกก็จะค่อยๆเรียนรู้ว่าอ๋อเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะมันเป็นการพลัดพรากตามธรรมชาติเดี๋ยวแม่กลับมา
เอาละครับทีนี้มาถึงพัฒนาการในช่วง 9 เดือนถึง 1 ขวบบ้างครับพี่มาช่วงนี้การเคลื่อนไหวก็จะเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับจากที่ลุกขึ้นยืนได้ก็เริ่มที่จะอยากเดิน
ใช่
และจากที่เดินนะครับก็อยากจะวิ่งแล้วนะครับ
ถูกต้อง
เรียกได้ว่าต้องคอยจับตัวกันพันละวันเลยครับ
ค่ะ
ชื่ออุ้มค่ะแล้วก็น้องเบต้าอายุ10 เดือนแล้วค่ะ
แม่อ้อค่ะ
ครับสวัสดีครับพ่อชื่อโก้นะครับ
ก็ตอนนี้น้องต้นกล้า11 เดือนกว่าแล้วค่ะ
ซนมาก
สน
มาก สนมากเลย
ใช่ไหมครับสนมากใช่ไหมครับ
แล้วน้องซนยังไงอะคะ น้องก็จะคลานทั่วบ้านเลยค่ะแล้วก็ปีนป่ายไปมา
แบบเอาไม่อยู่อ่ะต้องมี เนี่ยเปอะไรอย่างเงี้ยช่วยในบางครั้งเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะคลานไปปลั๊กไฟบ้างเล่นชอบเล่นอะไรที่เป็นสายๆเช่นแบบปลั๊กไฟสายปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ย
ก็ต้องหาวิธีแบบว่าเก็บปลั๊กไฟอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาคลานไปอยากไปไหนก็ไปแต่ว่าเราก็อยู่ในสายตาเรา
เราก็ต้องพยายามดูแลบ้านให้เป็นที่ที่ปลอดภัยให้เขาคลานเล่นได้เงี้ยค่ะอย่างถ้ามีปลั๊กไฟอย่างเงี้ยค่ะเราก็ถ้ามันอยู่ใกล้ที่เขาจะเอื้อมถึงเราก็ต้องซื้อไอ้ตัวปิดปลั๊กไฟอะค่ะมาปิดไว้ก็คือจัดสถานที่ให้ปลอดภัยสำหรับเขาแล้วก็คอยดูเขาคือให้เขาเล่นเองแต่ว่าคอยดูให้เขาอยู่ในสายตาของเรา
แต่ว่าที่สำคัญคือว่าเขาจะคลานไปไหนจะทำอะไรเราก็พยายามปล่อยให้เขาเต็มที่แต่ว่าเราก็เดินตามเขาใกล้ชิด
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเราห้ามไม่อยู่จริงๆเราก็จะ เอาเรียกว่าเบี่ยงเบนความสนใจเขาไปสนใจสิ่งอื่นก็อุ้มเขาออกมาแล้วก็ให้เขาไปดูอย่างอื่นเลยอย่างเงี้ยค่ะอย่างนั้นมากกว่า
ป้าขอบอลป้าขอบอล ป้าขอบอลลูกป้าขอป้าขอป้าขออ๋อ เอาเก่งครับเก่ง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 
ใกล้ๆขวบหนึ่งเนี่ยเด็กก็จะเริ่มแบบอยากเป็นตัวของตัวเองไม่ชอบให้ใครสั่งนะคะเพราะฉะนั้นแทนที่จะพูดว่าอย่าทำอย่างนู้นอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนั้นขั้นแรกเลยคือป้องกัน นะคะป้องกันไม่ให้ต้องเกิดเหตุการณ์ที่จะต้องมาห้ามกันใช่ไหมคะอันที่สองถ้าป้องกันไม่ได้เบี่ยงเบนนะคะเบี่ยงเบนถ้ายังเบี่ยงเบนไม่ได้อีกก็อาจจะต้องมีการเสนอทางเลือก เอาอันนี้เขาเอาไว้ทำอย่างนี้นะหรือบอกไปเลยหรือว่าเอาอันนี้ไปดีกว่า เด็กเขาก็อยากเรียนรู้นะพ่อแม่ก็ต้องส่งเสริมการเรียนรู้ภายใต้ กรอบ ที่เรากำหนดไว้กรอบคืออะไรกรอบคือความปลอดภัยนะคะของวัตถุของเด็กนะคะของทุกคน
เป็นยังไงบ้างคะเต็มอิ่มนะคะครบรสทุกเรื่องที่ครอบคลุมนะคะเกี่ยวกับเรื่องของพัฒนาการนะคะของเด็กตั้งแต่วัยแรกเกิดไปจนกระทั่งถึง1ขวบค่ะ
ตอนหน้าตอนสุดท้ายแล้วนะครับของรายการเป็นพ่อเป็นแม่พลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าประเด็นที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่มีสมาชิกครอบครัวเพิ่มขึ้นมานะครับจะต้องเผชิญกันทุกครอบครัวเลยนะครับนั่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์ครับ
ใช่ค่ะต้องพบกันในตอนหน้านะคะห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราทั้งคู่ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ